หลังจากทัพของพระยาตากมีชัยชนะเหนือเมืองระยอง พระยาตากก็ตั้งมั่นอยู่ที่นั่นราวสี่เดือน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่กรุงศรีอยุธยาแตก และพระเจ้าตากท่านก็สถาปนาพระองค์ขึ้นเป็นเจ้า เพื่ออ้างสิทธิธรรมเฉกเช่นเดียวกับก๊กอื่นๆ และเพื่อความสะดวกในการบริหารราชการแผ่นดิน เพื่อการแต่งตั้งยศให้ข้าราชการต่างๆ หลังจากนั้นพระเจ้าตากจึงเดินทัพมุ่งหน้าสู่เมืองจันทบุรี หรือที่ในพงศาวดารเรียกเมืองจันทบูรเมืองเมืองนี้ถือเป็นเมืองสำคัญในยุทธศาสตร์การรวมแผ่นดินของพระเจ้าตาก เหตุนี้พระองค์จึงจำเป็นจะต้องยึดเมืองนี้ หรือทำให้ผู้รักษาเมืองแห่งนี้เข้าร่วมกับพระองค์ โดยในช่วงต้นบันทึก สองถึงสาม ฉบับกล่าวตรงกันค่ะ ว่าพระเจ้าตากไม่ต้องการให้เกิดการรบ สร้างความเดือดร้อนแก่ราษฎร จึงส่งทูตไปเจรจาความกับเจ้าเมืองจันทบูรโดยให้นายบุญมีมหาดเล็ก นายบุญรอด และนายบุญมา น้องภรรยาเจ้าเมืองจันทบูรเป็นทูตเจรจา ในการส่งทูตไปเจรจาในครั้งนั้น พระยาจันทบูรมีท่าทียินยอม และพระยาจันทบูรยังให้สัญญาว่า สิบวันจะออกไปรับเสด็จ แต่แล้วเมื่อเวลาล่วงเลยไป ก็ไม่ได้ทำตามสัจจะสัญญา เพียงให้คนนำข้าวเปลือกสีเกวียนมาถวายแค่นั้น ฝ่ายพวกขุนรามหมื่นซ่องที่แตกหนีมาจากเมืองระยองนั้น ก็ไปตั้งหลักในเขตเมืองจันทบูรให้ไพร่พลปล้นวัวควายช้างม้า พระเจ้าตากทรงทราบความจึงนำกองทัพไปปราบปรามขุนรามหมื่นซ่อง แต่ทั้งสองคนก็หนีเอาตัวรอดไปได้ ซึ่งคราวนี้ได้หนีไปอยู่กับพระยาจันทบูรถ้าหากสังเกตกันจะมีขุนนางอีกคนที่หนีไปได้ในช่วงที่พระเจ้าตากสินตีเมืองระยองค่ะ คือนายทองอยู่นกเล็ก นายคนนี้เมื่อถูกทัพพระเจ้าตากสินตีแตกในศึกครั้งก่อน ก็หนีไปทางชลบุรี พร้อมกำลังสมัครพรรคพวกไปตั้งเป็นชุมนุมอยู่ และตั้งท่าคอยสกัดตีกองทัพพระเจ้าตากอยู่ใกล้เขตเมืองชลบุรีเมื่อพระเจ้าตากทรงทราบจึงให้คนไปเจรจาเกลี้ยกล่อม นายทองอยู่นกเล็กก็ยอมอ่อนน้อมแต่โดยดี จึงแต่งตั้งให้เป็นพระยาอนุราชบุรีศรีมหาสมุทรอยู่ครองเมืองชลบุรีสืบไป ทางด้านขุนรามหมื่นซ่อง เมื่อหนีไปอยู่กับพระยาจันทบูรก็ยุยงให้พระยาจันทบูรรบกับพระเจ้าตาก ในพระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาศเจิมเล่าว่า ครั้นณวันศุกร์จึงเสด็จพระราชดำเนินกลับมาเมืองระยองฝ่ายพระยาจันทบูรซึ่งถวายสัตย์ปฏิญาณว่าจะมารับเสด็จนั้นก็ไม่ได้มาตามสัญญา ด้วยขุนรามหมื่นซ่อง อันเป็นคนอาสัตนั้นยุยงพระยาจันทบูรตกแต่งป้อมค่ายคูประตูหอรบเชิงเทินในจุดนี้ก็จะแสดงให้เห็นค่ะว่าขุนรามหมื่นซ่องน่าจะมี connection ในภูมิภาคเขตนี้อยู่พอสมควร ถึงขนาดอยู่เบื้องหลังในหลายเหตุการณ์ และก็ยุยงพระยาจันทบูรได้ ฝ่ายพระยาจันทบูรก็สั่งให้ตรัสเตรียมโยธาทหารพร้อมสรรพด้วยเครื่องศาสตราวุธปืนใหญ่น้อยแล้วคิดอุบายแต่งให้พระสงฆ์สี่รูปขึ้นมาเชิญเสด็จเข้าไปณเมืองจันทบูรแล้วจะลอบจับกุมพระเจ้าตากสินแต่ทว่าพระสงฆ์สี่รูปก็มาไม่ทันพระเจ้าตากสินได้เสด็จไปเมืองชลบุรีเสียก่อนพระสงฆ์นั้นก็ยับยั้งคอยท่าอยู่ณเมืองระยองครั้นเสด็จกลับมาเมืองระยองเพลาเช้าพระสงฆ์จึงเข้าไปถวายพระพรตามเรื่องราวที่พระยาจันทบูรให้มานั้นพระเจ้าตากสินจึงทรงคิดวิเคราะห์สถานการณ์ก็ได้ทราบกลอุบายครั้นรุ่งขึ้นเพลาเช้าจึงมีดำรัสด้วยนายทัพนายกองว่าพระยาจันทบูรให้พระสงฆ์มารับเรานี้ใครจะเห็นร้ายประการใดบ้างนายทัพนายกองปรึกษาเห็นพร้อมกันแล้วกราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าทั้งปวงเห็นว่าพระยาจันทบูรคิดร้ายเป็นมั่นคงพระเจ้าตากสินจึงตรัสว่าเมื่อเหตุเป็นฉะนี้แล้วเห็นว่าควรจะไปหรือไม่ประการใดนายทัพนายกองพร้อมกันกราบทูลว่าควรเสด็จพระราชดำเนินไปด้วยจะได้ประโยชน์สองประการคือหนึ่งแม้นว่าพระยาจันทบูรจะเสียสัตย์คิดประทุษร้ายก็ดีจะได้ทรมานให้เสียพยศอันร้ายแต่ถ้าพระยาจันทบูรตั้งอยู่ในความสัตย์ก็จะได้พระราชทานราโชวาทสั่งสอนให้อยู่ในยุติธรรมก็จะเย็นอกสมณพราหมณ์อาณาราษฎรทั้งปวงจะได้เป็นที่ตั้งพระศาสนาสืบไปพระเจ้าตากสินจึงเห็นด้วยครั้นณวันพฤหัสบดีเพลาเช้าตรัสให้ยกพลนิกายพร้อมสับไปด้วยเครื่องศาสตราวุธออกจากเมืองระยองพร้อมด้วยพระสงฆ์สี่รูปนำเสด็จมาประทับรอนแรมใช้เวลาห้าวันก็ถึงบ้านพลอยแหวนครั้นณวันจันทร์จึงยกเข้ามาใกล้เมืองจันทบูรฝ่ายพระยาจันทบูรก็ให้หลวงปลัดกับคนมีชื่อออกมานำทัพซึ่งเป็นกลอุบายให้กองทัพหลวงเลี้ยวไปทางใต้เมืองจะให้ข้ามน้ำไปอยู่ฟากตะวันออกแล้วจะคอยทำร้ายเมื่อพลทหารข้ามน้ำมานั้นพระองค์ทรงทราบจึงให้นายบุญมีมหาเล็กขึ้นมาคั่วไปห้ามทหารกองหน้าไม่ให้ไปตามทางที่หลวงปลัดนำและมีรับสั่งให้กลับมาเข้าประตูท่าช้างเสด็จประทับณวัดแก้วริมเมืองจันทบูรจึงให้พลทหารตั้งล้อมพระวิหารวัดแก้วแล้วเสด็จประทับอยู่ที่นั้นฝ่ายพระยาจันทบูรก็ให้พลทหารขึ้นประจำหน้าที่ไว้แล้วจึงใช้ขุนพรหมธิบาลผู้เป็นพระท้ายน้ำกับนายทหารมีชื่ออีกหลายคนออกมารับเสด็จพระเจ้าตากสินจึงทรงพระกรุณาตรัสว่าซึ่งพระยาจันทบูรให้มาเชิญเราเข้าไปนั้นเห็นไม่ถูกต้องตามประเวณีธรรมโดยเหตุว่าผู้น้อยควรกระทำสัมมาคารวะแก่ผู้ใหญ่จึงจะเป็นมงคลและจะให้ผู้ใหญ่เข้าไปหาผู้น้อยนั้นไม่บังควรเป็นอัปมงคลแก่พระยาจันทบูรเรายังจะเข้าไปไม่ได้ให้พระยาจันทบูรออกมาหาเราก่อนเราจะได้แจ้งเนื้อความซึ่งขัดข้องใจเรา เหตุเนื่องด้วยขุนรามหมื่นซ่องอันเป็นปัจจามิตรของเราเข้ามาอยู่กับพระยาจันทบูรทำให้เราทั้งสองมีน้ำจิตอันพิโรธแคลงใจกันแม้นว่าพระยาจันทบูรจะไม่ออกมาก็ดีส่งแต่ขุนรามหมื่นซ่องออกมากระทำสัตย์แก่เราแล้วเราก็จะเข้าไปด้วยมิได้แคลงเราตั้งเมตตาจิตรักพระยาจันทบูรประดุจดั่งน้องในอุทรเดียวกันถึงพระยาจันทบูรจะทำร้ายเราเราก็ไม่ได้หมายจะร้ายตอบเมื่อพระเจ้าตากตรัสเสร็จแล้วก็พระราชทานรางวัลแก่ขุนพรหมธิบาลขุนพรหมธิบาลก็ถวายบังคมลากลับเข้าไปว่ากล่าวตามรับสั่งมานั้นทุกประการพระยาจันทบูรจึงใช้ให้ธรรมรงพรกับคนมีชื่อเอาของเสวยไปถวายพร้อมให้พระสงฆ์สี่รูปนำเสด็จมาถวายพระพรและบอกกล่าวว่าพระยาจันทบูรให้เสด็จเข้าไปพระเจ้าตากสินจึงตรัสว่าในเมืองจันทบูรนี้ไม่มีฆราวาสใช้แล้วหรือจึงใช้แต่สมณะพระเจ้าตากสินจึงตรัสกับพระสงฆ์ว่าความนี้โยมก็ได้สั่งไปแก่ขุนพรหมธิบาลแล้วขอพระผู้เป็นเจ้าจงไปบอกพระยาจันทบูรว่าขุนรามหมื่นซ่องเป็นปัจจามิตรแก่โยมจะยุยงพระยาจันทบูรอ้ายทั้งสองคนนี้ไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มแก่ก็ใช้คำปลาใสจนหลอกลวงให้ผู้คนหลงเชื่อฟังเอาถ้อยคำได้พระเจ้าตากสินจึงตรัสในทำนองที่น้อยพระทัยว่าจะเสียทีที่อุตส่าห์รักเอ็นดูกันถ้าพระยาจันทบูรตั้งอยู่ในไมตรีก็จงส่งขุนรามหมื่นซ่องออกมากระทำความสัตย์เถิดพระสงฆ์ก็ถวายพระพรลากลับเข้ามาแจ้งแก่พระยาจันทบูรพระยาจันทบูรจึงใช้ให้หลวงปลัดออกมากราบทูลว่าพระยาจันทบูรมิได้ตั้งอยู่ในสัตยภาพสามีภักดิ์หามิได้จะใคร่ส่งขุนรามหมื่นซ่องออกมาอยู่แต่ทว่าขุนรามหมื่นซ่องกลัวพระราชอาญาด้วยตัวนั้นเป็นปัจจามิตรจะออกมามิได้พระเจ้าตากสินจึงตรัสว่าพระยาจันทบูรมิได้ตั้งอยู่ในธรรมแล้วและถ้าเห็นว่าขุนรามหมื่นซ่องจะช่วยป้องกันเมืองไว้ได้ก็ให้ตกแต่งการไว้ให้มั่นคงเถิดเราจะตีเอาให้จงได้แล้วพระเจ้าตากจึงตรัสสั่งโยธาหารทั้งปวงให้หุงอาหารเมื่อกินเสร็จแล้วที่เหลือนั้นสั่งให้เทเสียต่อยหม้อข้าวหม้อแกงให้หมดสิ้นในเพลากลางคืนวันนี้จะตีเอาเมืองจันทบูรให้ได้แล้วไปหามื้อเช้ากินเอาในเมืองถ้าไม่ได้ก็ให้ตายเสียด้วยกันเถิดเมื่อเพลาสามยามเป็นยามเสาปลอดห่วงตรัสให้ยกทัพบ่ายหน้าเข้าทิศอีสานแล้วจัดทหารไทยจีนลอบเข้าไปประจำด้านอยู่ทุกด้านทุกทิศเมื่อเวลาจะเข้าตีก็ให้ส่งสัญญาณกันโห่ร้องขึ้นทุกด้านและเมื่อด้านไหนเข้าเมืองได้แล้วก็ให้โห่ร้องขึ้นพระเจ้าตากสินจึงเสด็จทรงช้างพระที่นั่งพังคีรีกุญชรฉัตรทันเข้าทลายประตูใหญ่เหล่าทหารซึ่งรักษาประตูและป้อมเชิงเทินนั้นก็ยิงปืนใหญ่น้อยดุจห่าฝนแต่ก็ไม่โดนต้องโยธาผู้ใดผู้หนึ่งเลยแต่ทว่ากระสุนปืนกลับลอดท้องช้างพระที่นั่งไป ควานช้างจึงเกี่ยวไว้ให้พังคีรีกุญชรถอยออกมา พระเจ้าตากสินทรงพระพิโรธ เงื้อพระแสงจะฟัน นายควานช้างเห็นก็ตกใจ จึงหายหลังตกช้าง ฝ่ายพระเจ้าตากสินจึงทรงพระแสงกริชแทงพังคีรีกุญชร ขับเข้าทลายประตูพังลง ทหารหน้าช้างลอดเข้าไปได้ โห่ร้องขึ้นพร้อมกัน ดังที่ทรงพระราชทานอุบายสัญญาณไว้นั้น ฝ่ายทหารซึ่งรักษาประตูหน้าที่เชิงเทินเห็นดังนั้น ก็แตกตื่นออกมาจากเมือง พระยาจันทบูรก็พาบุตรภรรยาหนีลงเรือไปสู่ปากน้ำพุทไธมาศเหล่าพลทหารไทยจีนก็เข้าเมืองได้สำเร็จ กองทัพของพระเจ้าตากสินก็มีชัยชนะเหนือเมืองจันทบูรหรือเมืองจันทบุรี หลังจากนั้นพระเจ้าตากสินทรงพระราชทานยศและบำเหน็จรางวัลแก่ผู้มีความชอบ แต่ทว่าถึงพระเจ้าตากสินจะสามารถยึดเมืองได้แล้ว แต่บรรดาพวกพ่อค้าวานิชที่ทรงอิทธิพลในบริเวณนั้นก็ยังไม่ยินยอมอยู่ใต้การปกครองของพระองค์ครั้นณวันจันทร์ จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปีกุล นบศก เสด็จพระราชดำเนินทัพโดยทางสถลมาก ประกอบด้วยพลทหารประมาณ หนึ่งพัน เศษ พระเจ้าตากสินได้สัตสั่งให้พระพิชัย หลวงราชนรินทร์ เป็นแม่ทัพคุมเรือประมาณ ห้าสิบ ลำ พร้อมด้วยพยุหโยธาทั้งปวง ยกไปเป็นทัพหลวง เสด็จโดยทางสถลมาก ถึงบ้านทุ่งใหญ่ แล้วเสด็จเรือไปล้อมถิ่นฐานผู้มีอิทธิพลในบริเวณนั้นไว้คืนหนึ่งฝ่ายวานิชพ่อค้านายสำเภาทั้งปวงก็ยังมิได้อ่อนน้อม ครั้นเพลารุ่งเช้าจึงดำรัสสั่งนายทัพนายกองให้ยกเข้าตีสำเภา สู้รบกันได้ประมาณครึ่งวัน ชาวสำเภาก็ต้านทานไม่ได้ ก็พ่ายแพ้ทัพหลวง ครั้งนั้นยึดทรัพย์สิ่งของและหิรัญสุวรรณวัฏฐาลังกาภรณ์เป็นอันมาก ฝ่ายจีนเจียมผู้เป็นใหญ่กว่าชาวสำเภาทั้งปวง จึงยอมสวามิภักดิ์จึงพาธิดามาถวาย ในเวลานั้นก็เสด็จกลับมาณเมืองจันทบูรการยึดเมืองจันทบูรในครั้งนี้ถือเป็นนิมิตหมายอันดีที่กลุ่มของพระเจ้าตากสินได้รวบรวมบำรุงกำลังเพิ่มขึ้น และที่นี่ก็ยังเป็นจุดติดต่อค้าขาย ทั้งเป็นดินแดนในการต่อเรือ นักประวัติศาสตร์หลายคนจึงเห็นตรงกันค่ะ ว่าพระเจ้าตากสินได้ใช้ประโยชน์จากเมืองเมืองนี้เป็นส่วนหนึ่งในแผนการรวมแผ่นดินในไทม์ไลน์ต่อไป สู่การบุกยึดเมืองธนบุรี วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม สวัสดีค่ะ